คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณไตรทศกทมนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ลูกค้าสั่ง2ขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา1 มิลมาทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ทุกตัวก็จะมีลายเฉพาะตัวนะครับจะสลัดสีมั่วๆนะครับ และด้านหลังก็จะมีลายเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็จะมีเลขด้วยนะครับ เลข number นะครับ การทดสอบการขว้างนะครับ F 6 5 8 F 6 5 9 F 6 6 0 F 6 6 1 F 6 6 2เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบแต่ละตัวภาคสนามก่อนจัดส่งกันนะครับ
658 สองขาใหญ่เทรนเนอร์1มิลนะครับลายเฉพาะตัวตามนี้ครับจับหลวมๆเน้นสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับปั่นครับให้เกิดแรงยก โอเคครับสวยงาม ผ่านครับ659ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามครับ ผ่านครับ660ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับเน้นสะบัดข้อมือนะครับ เลยกล้องสวยงามครับผ่านครับ661ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1มิลใช้แรงน้อยครับ เราต้องสะบัดข้อมือแรงๆนะครับ
ผ่านครับ
662ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับจับหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือ โอเคครับสวยงาม หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ
จากคลิปแล้วตัวนี้จะใช้พื้นที่ควรเล่นนอกบ้านนะครับ สินค้าทุกตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ